สวัสดี <coughs> สวัสดีพี่น้องป้องป่ายนะคะวันนี้ก็น้องผึ้งน้อยอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะเบิ้ง ก็เอมี่ก็ไม่อันก็ไม่วีนะคะ พี่น้อง วันนี้เราทำกับข้าวนะคะซ้อมเด็กพี่น้องคะซ้อมเด็กเดินเที่ยงคืนเนอกมือนี่ ซ้อมเสดนตรีลั่นไม่บัดทีเราต้องทำข้าวต้มนะคะให้แดนเซอร์ เข้ากันยางมากเพราะเอารถเอามาบ่ได้พี่น้องยางมันเฟียด อันนี้เราก็เอาล้อมายูเอานะจ๊ะ เมื่อนี้เรียกไปข้าวต้มพี่น้องกินง่ายข้าวต้มน่ะเป็นสิ่งที่แบบกินง่ายอร่อยกรุบกรุบ
แม่คะ
มันอยู่กับข้าวต้ม ว้ายเอมี่เราต้องเขาต้องยกหมอไว้ครับไปได้หนิบ่สัน บ่สันเฮียได้หนิ
ก็อันนี้ลงได้อยู่นี่แม่นี่
เออบ่เอาไปไปอยู่ไปอยู่หมอมาพี่ก่อนเออเออทยอยลงได้อยู่ ฉันนอนเดียวเพราะฉันเกี่ยวไปยา มันพี่น้องอยู่เอา เบิ่งแม่ครัวกำลังต้ม ว้ายแม่ครัวมาค้นหมอดีแท้มือนี่
เอาตัวฉันลงไปเล่นสามระดับ
<laughs>
รักษาเอา
ค่อยๆเดินนะเขียมๆนะ
ไม่ใช่มันเฟียดนะเนี่ย
ระวังเฟียดนะ
กุ๊บกุ๊บอุ้ย
หมอหมอเต็มเต็มกับแบงมากอันนี้ก็ได้เนาะมันจะบ่เปียก
แมน
ไม่มันก็ไม่เต็มมากหรอก
ได้อยู่ได้อยู่อันนั้นอันนั้นอันนี้พอดี
โอ้เช็ดออกก่อน จับด้วยนะคะ
โอ้ยแม่ครัวเฮ็ดกับเขาวคนเป็นแต่เป็นแต่จอยมืออื่นมาเฮ้อนี่แต่เฮ็ดเบิดมือเบิดเว้น
มาจ้า
จอยจะคืออาจารย์
แต่นอกมันก็ตื่นขึ้นมาในตอนเที่ยงคืน
<laughs>
เลย
เธอบอกว่าห้ามรบกวนเนาะพี่ก็ไม่กวนหรอก
ไปได้ก็ล่ะหนู
มันจะไปได้ไหม
เขาค่อยๆตุลุยไปจ้ะเพราะว่าเอียงเอียง
เออไปไปทางมันเป็นยา
แมนจะเอียงลงได้อยู่
มาก่อนก่อน หามา
อืมข้าวต้มแบบยั่วยั่ว
หาแนวใส่กินเอาเลย
เดี๋ยวจะไปป้อนอย่ามีปัญหาเดี๋ยวจะไปป้อน
หัวเอื่อยคอยมีเวลาผมคอยก็วิ่ง
เอ้าก็บ่บอก
เอาไปหม้อหนึ่งไปบ่หม้อหนึ่งก่อนเนาะ
จ้าเดี๋ยวนี้
ฝาอะไรมันมีฝาปิดไหมอ่ะ
ระวังเปียก
ฝา
ฝาไม่มา
ฝาก็กินหมด
ตายแล้ว
เด็กน้อยกินฝาหมด
กินหมด
กินหมดฝา
กินฮอด
เฮียหอดฝาบัดที่เนี่ย
ไม่ต้องไปคนมันเอาไปเลย มันจีเฮียลงไปเอาออกก่อน เอาหม้อให้เขาใส่
ต้องให้เด็กน้อยเก็บหม้อมาคืนด้วยนะย่า
เอาเจ้าตัวเนาะ
โอ๊ยคอยบอลมีอาทิตย์เก็บหม้อแล้วคอยสิไปตลาดตัว
ก็แล้วแต่กับ
เพิ่งเลิกอันนั้นอยู่เพิ่งเลิกซาอยู่บดเพิ่งแล้วซาเพิ่งจะสิเกสดารถมาเลย
ไก่แล้วละห้อมแล้วเครื่องไก่เครื่องแล้วนี่ไปชิมได้เด้อ
<laughs>
ไม่กลับแล้ว
มันจะเหี่ยนะ
อะแซ่บเนี่ย
ผมชูรสประมาณครึ่งห่อพี่วิ
หอมกรุ่น
กรุ่นมาก
หอมแห้ง
ไป ไปไป
ถ้าพี่เขาไปเสียบไปกีดีหลุดเนาะ
โทรมาเดี๋ยวพี่เขียนไป
นัวหักไปผู้จัดการเจ้าต้องไป
ไปไปช่วยเขาไปเอาไป
ไปต้องหอด
ห้ามอัน
สี่บอยเอ็นพนักงาน
เอมี่เอาถือไป
ค่ะ
กระบวย
เราต้อง
ถ้ากระบวยถ้ากระบวยหายพรุ่งนี้จะไม่มีทำอะไรให้กินเลยนะถ้ากระบวยจะรักษาไม่
กระบวย กระบวยจะเหี่ยนะ
ถ้ากระบวยเหี่ย
แต่ว่ามันไหลตุ่หลุยลง
เลยนะ
เพราะว่าอันนี้มันเตี้ยเกินหนูว่ามันต้องเอียงขึ้น ให้หมอเขาต้ม
เดี๋ยวเว้ย มันหอดเด้อบอกเด้อ
ได้อยู่กรุบกรุบเว้ยผู้จัดการแล้วก็จู
หงายหลังแล้วเนี่ยหงายหลังลงแล้วเนี่ยดูทรงกันนี่
ได้เออได้ได้ได้ ไม่งั้นมันจะมันจะเหี่ยเนาะ
ใช่ก็พี่บอกว่ามันต้องเอารถ
ขอโทษนะคะ ประเด็นคือที่มันต้องเอาล้อมายูนะคะเพราะสำนักงานใหญ่เหลือเกิน ระหว่างที่ซ้อมกับที่ทำกับข้าวไกลกันแน่พี่น้องเพราะมัน โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่ บ้านพักใหญ่หลายสละ
ไม่เป็นไม่เป็นเนี่ยกินบ่เป็นบ่ได้กิน
นี่อันล้อล้อ
คอยบ่เนาะมัน
ล้อมันหน่อยพี่น้องเบิ้ง มาอยู่บริเวณคือไกลมากนะจ๊ะ สุดยั่วยุ หอมแห้ง
โอ้หอมจริง
อันนี้แหละเพราะเด็กมันไม่คือแบบว่าประเด็นซ้อมแล้วมันเป็นอะไรที่ทำง่าย แล้วก็กินอิ่มแล้วอยู่ท้องมากเลยนะข้าวต้มน่ะ
มันจะไปอยู่ในพุงครับ
มันร้อนๆกินอะไร
ใช่ ซ้อมเหนื่อยๆเนาะวันนี้ปีนี้ก็วันนี้ก็น่าจะดึกนะไม่ไหมพี่ป๋องใช่ไหม
ตอนนี้ชั่วโมงเหรอ
ไม่ใช่อะไรเอมี่
เมื่อคืนตีสี่ค่ะ
สามครึ่ง
ตีสามครึ่งอืม
ตีสามครึ่งอืม
วันนี้ก็น่าจะดึกเพราะว่าต้องแกะเพลงไปในตัวด้วยนะดนตรีก็ต้องแกะเพลงไปในตัว พี่น้อง อันนี้คือ ต้องอ้อมไกลนิดนึงนะคะ ระหว่างลง ลงอาหารนะคะ กับที่ซ่อมโอ้ยแต่อ้ายได้อยู่เฟียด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  ทุลักทุเลค่ะคั่วไก่แห้ง สื่อละอาณาจักรไงหลาย
วันวันเดียว
กี่ไร่ครับพี่ป๋องทั้งหมดนี่แบบแค่แค่แค่ลงซ้อมอันนี้มัน
แปดสิบ
แปดสิบไร่เนาะ อืมอันนี้จะกลางเวทีนะนี่ทุกคน
เวทีไลฟ์
เวทีสำหรับเออซ้อมใหญ่ไลฟ์สดนั่นนี่นู่น พุ่นผู้ผู้ซ้อมก็ซ้อมไปพี่น้องพุ่น แดนเซอร์ก็ซ้อมไปนะคะเราก็เป็นแผนกกับข้าวเพราะเราจะไม่ได้ซ้อมเพลง
งานที่เขามีระวังช้อนช้อนใหญ่บวม
กระบวยมันหนูถือเองอันนี้
มันบ่อันนี้เดี๋ยวมันข้าวต้มมันอันทองไว้อยู่
มาจอดหลายแค่
ป๊าด อันนี้รถหมอลำกับแดนเซอร์นะทุกคนอันนี้เราเฉพาะรถหมอลำนะคะ
ฤดูกาลนี้รถบัสจะออกหกคันครับ
ใช่ไหม
ก็หกค่ะ
โอ้หกคันก็เยอะอยู่นะ
มีรถแอร์ด้วยคัน
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
กรอบง่าย
ต้องต้องต้องแบ่งสองหม้อพี่ว่า
ใช่ใช่ใช่มันไม่งั้นมันจะมันจะอันนั้นเนาะ เจนค่ะ เนี่ยพ้นตรงนี้ไปก็จะสบายแล้วเพราะว่ามันมีหินใหญ่แค่ตรงนี้ อันนี้แผนกซ้อมนะคะพุ่นอะโรงซ้อมกันใหญ่โรงซ้อมก็ใหญ่มากๆลาลาเออลาลาลา
ลาลา ลาลาลาต่อเลย มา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 ออกมาเต้น มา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 กินเอฟเซ่
เดี๋ยวครึ่งทางได้ไหมคะ
เอามือนี้บ่ปีนี้บ่แม่นเอลเซ่
บ่แม่นบ่แม่นมึงไปบอกไปเด้อเด้อ ดีข้อเจน
มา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 กินดิเขาเต้น
โอ้โอ้ โอ้โอ้จ้าจ้าจ้า
เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแต่จ้ะ เยอะไหม
นิดเดียวค่ะมีแต่น้ำ
ได้อยู่ไม่ไม่ค่ะไม่เป็นพี่แต่เฟียดแต่น้ำ ทุลักทุเลพี่น้อง อืม หมูสับหอมกุนมาก หิวไปเลยค่ะ โอ้โอ้ ขี้หินก้อนใหญ่แห้ง
คือก้อนใหญ่อีกแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ไหวแล้วต้องรอก่อนนิดนึง เอาไปตั้งไว้ตรงไหนอ่ะ
พี่เมย์มายกหม้อข้าวต้มให้น้องหน่อยอุด
เออยกไปก็ได้มันใกล้ๆแล้วอ่ะ
โอ้ยแม่มันหนักอยู่ดิ
เนาะ
ครัวเราไกลแปดแสนเอาพึ่งน้อยมาเร็ว
อีกนิดเดียว
ยกเลยน่าจะยกเลยค่ะ
มันเฟียดแล้วครับ
มันจะเฟียด
เพิ่มไปอีกนิดนึงก่อน
เห็นไม่ได้แล้วค่ะมันจะเฟียดแล้วค่ะ
มันเฟียดแม่ขี้หินก้อนใหญ่แห้ง
แม่ครัวจ๋า
แม่ครัวค่ะเห็นบอสพี่ถือกระบวยมานะ ยัวพี่น้องยัว นะคะก็ซ้อมต่อกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะเอาไว้ได้หลายคลิปวันนี้ก็จะมีข้าวต้มอีกเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะคอยท่ายขวบมือเด้อขออภัยพี่น้องค่ะ วันนี้ขวบวันนะจ๊ะ อันนี้ก็เตรียมซ้อมอีกเทื่อนึงมึง คือคู่แหกแต่กระปูก็ต้องเตรียมมาก เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ ขนมอย่าให้ขาด แม่ก็ตั้งใจมื้อนี้ฝนตกมื้อเช้านี่ฝนตกจืนจือพี่น้องเฮาก็ต้อง เตรียม หันนี่นู่นนู่นนี่นั่นมา เพื่อที่จะ นั่งข้างในมีเก้าอี้ด้วยนะคะ เราต้องเตรียมเก้าอี้ก้าวอะไรมาเองนะคะ ฝนตกก็จะสีจืนๆจักนิดนึงค่ะ แล้วก็จะอีกสักหน่อยก็สิประชุมนะคะพี่น้องค่ะประชุมพ่อแม่ใหญ่ มาคุมงานนะคะ วันนี้แม่ใหญ่มาคุมงานเองพี่น้องจ้า เตรียมซ้อมพอมีโชว์มีหันมีนี่นะคะแดนเซอร์ก็รวมตัวกัน ไฟดับช่วงหนึ่งก็เลยเดิก late เดิกนิดนึงนะคะ ปกติก็ต้องมาตั้งแต่หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ อันนี้สองทุ่ม late มาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ไฟหัวจะมาไฟตกทั้งบ้านพักเลยนะคะ พี่น้องเนื่องจากฝนมันตก อากาศเปลี่ยนแปลงมันตกแห้ง นะคะ ก็เลย เคลื่อนคลาดเคลื่อนนะคะ อุปกรณ์โชว์นะคะ วันนี้ก็จะซ้อมใหญ่อีกหนึ่งวันนะจ๊ะ เซ็กซ่าแล้วมันไม่ใหญ่ คุมงานเอง <laughs> สวัสดีค่ะ คุมงานเอง เดี๋ยวเวทีก็จะมีผ้าม่านนะคะ ฉากยังมืออื่นมือฮื้อก็สิย้ายเวทีไปไว้ข้างนอกนะคะ เตรียมซ้อมใหญ่ข้างนอกนะจ๊ะ อืม ก็ต้องแจกกันเลยนะคะ วันนี้ทุกคนจ๋า อืม กำลังทยอยมากค่ะ ทยอยมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พร้อมเวลากับเสริมมีคนทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนพี่น้องค่ะ ขออย่าลงคลิปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานด้วยนะคะสวัสดีลาไปก่อนค่ะท้ายหน้าบ่ได้เด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่าไฟมันบ่พอ ไปแล้วค่ะ